วิชาการเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ กระผมนายอาบิดีน วงกาเซง นักจัดการงานทั่วไปสังกัดศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการประจำวันนี้ครับ กิจกรรมวันนี้นับว่ามีความสำคัญยิ่งนะครับ และก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของแผ่นดินจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เนื่องจากว่ารัฐบาลได้เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้
กระทบต่อการพัฒนาพื้นที่ ทั้งในมิติการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และการสร้างความเจริญตามศักยภาพของพื้นที่ ภายใต้ปัญหาที่มีความซับซ้อนนี้ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ความรู้ ความเข้าใจ และปัญญาเป็นฐานในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จึงได้มีข้อสั่งการเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เปิดพื้นที่ให้สถาบันอุดมศึกษา นักวิชาการ เข้ามามีส่วนร่วมในเชิงบูรณาการการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เพื่อยุติปัญหาร่วมกัน การขับเคลื่อนที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี การประสานความร่วมมือของสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมการเรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรม โดยการทำบันทึกความเข้าใจ การสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรม และการพัฒนามนุษย์ หรือ MOU ของมหาวิทยาลัยในพื้นที่ 5 แห่ง ได้แก่ มหาวิทยาลัยธิวาสราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา มหาวิทยาลัยทักษิณ และมหาวิทยาลัยฟาตอนี นำไปสู่การจัดค่ายอาสาเพื่อเรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรม ในระดับมัธยมศึกษาจำนวน 14 ครั้ง ระดับอุดมศึกษาจำนวน 7 ครั้ง และกิจกรรมหลักสูตรจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 1 ครั้ง มีการเตรียมกลไกขับเคลื่อนงาน โดยการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ คปต. สองคณะ ได้แก่ คณะอนุกรรมการอำนวยการเครือข่ายวิชาการ และคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสนับสนุนเครือข่ายวิชาการ และผลการดำเนินงานดังกล่าว คณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ คปต. ได้มีมติเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2562 เห็นชอบให้ยกระดับความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในระดับยุทธศาสตร์ โดยยกระดับจาก เป็นบันทึกข้อตกลงร่วม หรือ MOA โดยในวันนี้นับได้ว่าเป็นก้าวสำคัญ และเป็นการแสดงถึงเจตนารมณ์ของการสานพลัง เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยการทำบันทึกข้อตกลงของเครือข่ายวิชาการ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวน 15 หน่วยงาน 8 สถาบัน ประกอบด้วย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ มหาวิทยาลัยฟาตอนี และหน่วยงานของรัฐทั้งในและนอกพื้นที่จำนวน 7 หน่วยงาน ประกอบด้วย สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน โรงเรียนเสนาธิการทหารบก กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า และศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งนี้เพื่อสานพลังของทุกภาคส่วนในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนสืบไป
ท่านพลเอกปราการ ชุลียุทธนะครับ ผู้แทนพิเศษของรัฐบาลนะครับ ท่านผู้อำนวยการกองรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 นะครับ เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ท่านอธิการบดี ท่านรองอธิการ ท่านผู้แทนของเครือข่ายสถาบันวิชาการต่างๆ ในนามของมหาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ผมก็รู้สึกยินดีนะครับ และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการนะครับ ซึ่งเราก็เป็นเครือข่ายที่ทำงานด้วยกันมา นครินทร์นะครับ เป็นมหาลัยแห่งการวิจัยนะครับ ที่มุ่งสร้างความเป็นผู้นำทางวิชาการและนวัตกรรมนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย ในนามของมหาลัยสงขลานครินทร์ก็ยังเป็นประธานเครือข่ายสถาบันเดียวกันนะครับ ตลอดห้วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับ เครือข่ายสถาบันการศึกษานะครับ โดยเฉพาะความร่วมมือของสถาบันอุดมศึกษาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เราได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ โดยได้มีการสนับสนุนนะครับ เป็นการยกระดับนะครับ ความร่วมมือในอดีตให้มันมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ สามารถนำนะครับ นั่นคือการสร้างสันติสุขภาวะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ในโอกาสนี้ผมในนามของมหาลัยสงขลานครินทร์ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ด้วยความยินดียิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ
กราบเรียนท่านพลเอกปราการชลยุทธผู้แทนพิเศษของรัฐบาล ท่าน รองผลนภาคสี่ส่วนหน้านะครับท่านพลตรีเกรียงไกร ท่าน อธิการบดีท่านรองอธิการบดีเครือข่ายทางวิชาการ ทั้ง8สถาบันและหน่วยงานที่ร่วม ลงนามข้อตกลงผมในฐานะที่เป็น ส่วนหนึ่งของเจ้าภาพหลักในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านพลเอกปราการชลยุทธผู้แทนพิเศษของรัฐบาล ท่านที่ปรึกษาผู้แทนพิเศษรัฐบาลคณะและผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้ มาร่วมกิจกรรมที่มีความสำคัญยิ่งในวันนี้ กระผมขออนุญาตได้กล่าวในฐานะเป็นและก็ได้ประกาศเจตนารมณ์ที่จะ ตั้งใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะให้การสนับสนุนการขับเคลื่อนของเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการให้สุดความสามารถ ให้เต็มกำลังความสามารถนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพราะเราต่างก็ตระหนักดีนะครับในสถานการณ์จังหวัด 17 ปี แล้วก็บอบช้ำเราสูญเสียชีวิตผู้คนไป 5,200 เรา บาดเจ็บ พิการ นะครับหลากหลายรูปแบบไป 12,000 คน แล้วก็สูญเสียทรัพย์สินไป 6,000 กว่าคนรวมแล้ว 23,000 ในระยะเวลา 17 ปีปลายทางในเรื่องบินแสงสว่าง เราทราบดีว่าปัจจัยสำคัญที่ได้นำลูกหลานเยาวชน เดินห่างไปจากบ้านเมืองก็คือความรู้สึกว่าได้รับการดูแลอย่างไม่เท่าเทียมหรือเกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมทางสปต.จะร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามพัฒนาคุณภาพชีวิตหาที่ยืนถึงความสามารถเราเชื่อว่าอีกไม่นานทุกอย่างน่าจะสำลิดผล ประการที่สองที่ทำให้ลูกหลานเยาวชนต้องเดินจากไปคือความรู้สึกที่ว่าเราอาจเป็นคนละพวกกัน เราอาจจะไม่ใช่พวกเดียวกันโดยเงื่อนไขต่างๆไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ในเรื่องของประวัติศาสตร์ในเรื่องของนิติทางสังคมจากพลังเครือข่ายทางวิชาการ ทั้ง8สถาบันและ7หน่วยงานที่จะร่วมขับเคลื่อนร่วมมือกัน เพื่อที่จะได้หาชุดความจริงชุดความรู้อีกหนึ่งชุด เพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานเราได้รับรู้ได้รับทราบและเข้าใจและก็จะอยู่ร่วมกัน เราเชื่อมั่นว่าถ้าเดินทั้งสองทิศทางการคลี่คลายปมปัญหาจังหวัดความฝันของพวกเราทุกคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอถือโอกาสได้ขอบคุณท่านพลเอกประการผู้แทนพิเศษพี่ๆทุกท่านที่ได้เริ่มขับเคลื่อนนะครับทางกน.ภาค 4นะครับทั้งท่านแม่ทัพทั้งท่านรองแม่ทัพและสำคัญคือท่านอธิการบดีท่านรองอธิการ ทั้ง8สถาบันที่ได้เริ่มตั้งแต่ชุดแรก5ชุดที่2เป็น8รวมทั้งโรงเรียนเสนาธิการทหารบกและก็ได้เครือกต.จะเป็นฐานให้กับท่าน ในการที่จะสนับสนุนในเชิงของการขับเคลื่อนทางด้าน ธุรการหรืออื่นใดก็แล้วแต่นะครับในการจัดการประชุมในการสร้างความร่วมมือเครือข่ายสปตจะเป็นส่วนกลางกับท่าน มีสิ่งใดที่ให้เราได้ช่วยดำเนินการขับเคลื่อนขอให้ท่านได้แจ้งได้บอกอย่าได้เกรงใจมีคลี่คลายลงนะครับผมขึ้นมาเพื่อประกาศเจตนารมณ์ว่าศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ยินดี เต็มใจอย่างสุดกำลังและสุดความสามารถให้เครือข่ายนี้ขับเคลื่อนและสร้างสันติสุขในชายแดนใต้ ขอบพระคุณครับ
ท่านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้อำนวยการ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 สถาบันมหาวิทยาลัย ท่านผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนครับ ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นสักขีพยาน ในการลงนาม บันทึกข้อตกลงเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนา รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้ความสำคัญ ในการใช้ความรู้ความเข้าใจ และปัญญาเป็นพื้นฐาน ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้จึงได้มีการจัดทำบันทึก ข้อตกลง เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ของ 15 หน่วยงานในวันนี้ ด้วยความร่วมมือของเครือข่ายวิชาการนั้นจะได้มีการขับเคลื่อนงานที่สำคัญ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ อาทิ ที่สำคัญ ต่อการแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ การพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัย ทั้งวัยเด็ก วัยทำงาน วัยสูงอายุ การสร้างพื้นที่ต้นแบบเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาสำคัญเร่งด่วน เช่น การพัฒนาที่เป็นพื้นที่สันติสุข การขับเคลื่อนความรู้และนวัตกรรมสู่นโยบายสาธารณะ เพื่อการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งจะได้สร้างกลไกการขับเคลื่อนงานอย่างมีเอกภาพ จังหวัดชายแดนภาคใต้ คปต.ครับ โดยแต่งตั้งคณะอนุกรรมการดำเนินการและคณะ อนุกรรมการขับเคลื่อนงาน กับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสานพลังของเครือข่ายวิชาการทั้ง 15 หน่วยงาน ในครั้งนี้ จะเป็นฐานในการใช้ความรู้ขจัดข้อขัดแย้ง และปัญหาความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ สุดท้ายนี้กระผมขอขอบพระคุณ เครือข่ายวิชาการทั้ง 15 หน่วยงานอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ขอบคุณศูนย์อำนวยการดำเนินงานอย่างเต็มกำลังเสมอมา ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนให้เกิดความสำเร็จในวันนี้กราบขอบพระคุณครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขณะนี้บนเวทีของเรานะครับท่านอธิการบดีของทั้ง8สถาบันอุดมศึกษากำลังจะจรดปากกาเพื่อลงนามบันทึกข้อตกลงเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ครับเรียนเชิญ การบดีทั้ง8สถาบันนะครับที่ด้านหลังของเวทีนะครับสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อรอคณะกรรมการในชุดที่2นะครับ ลำดับที่7เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เศษของรัฐบาลในฐานะสักขีพยานขออนุญาตเรียนเชิญครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขณะนี้7หน่วยงานพร้อมด้วยท่านสักขีพยานนะครับพร้อมอยู่บนเวทีและจะได้จรดประกาศลงนามบันทึกข้อตกลงของเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านครับ และลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทั้ง16ท่านนะครับด้านหน้าของเวทีนะครับเพื่อบันทึกภาพขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเปิด MOA ในมือของท่านเลยครับให้ท่านสื่อมวลชนได้บันทึกภาพนะครับตอนนี้ เสียงปรบมือให้กับทั้ง16หน่วยงานที่อยู่บนเวทีนะครับและท่านผู้แทนพิเศษในฐานะของสักขีพยานในครั้งนี้นั้นกลับคืนสู่แผ่นดินจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วนครับ อาจจะขออนุญาต ซ้อนไหล่นิดหนึ่งก็ได้นะครับท่านที่
15 สถาบันในวันนี้นะครับ ก็เป็นการสนองตอบนโยบายของรัฐบาลในการใช้ ยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาโดยสันติวิธี ยุทธศาสตร์หลักที่เราจะเห็นกันในวันนี้ชัดเจนก็คือ ประชาชนทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในพื้นที่ตรงนี้โดยมากจะเป็นส่วนราชการและประชาชนจะร่วมมือกัน ใช้ยุทธศาสตร์นี้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ คนที่จะเข้าถึงเรื่องความเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาได้ดีที่สุดก็คือการให้ความรู้ ทางปัญญากับทั้งชุมชนกับทั้งเด็ก นักเรียน ซึ่ง มัธยม ในระดับอาชีวะรวมถึงในระดับ อุดมศึกษา เพราะฉะนั้นเราจึงจะเห็นว่าการเซ็น MOA ในวันนี้เนี่ยเป็นแสงสว่างที่เราเริ่มชัดเจน ในการที่จะขับเคลื่อนตามแนวทางพระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเข้าใจ ดี
ครับ
ครับผม
เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ อยากจะให้ขยายความตรงนี้ว่ามีปัญหาอย่างไรค่ะ
ผมได้กล่าวประกาศเจตนารมณ์เมื่อสักครู่บนเวทีนะครับว่าวันนี้เป็นเครือข่ายความร่วมมือ ทางวิชาการ ซึ่งทางท่านผู้เอกประการผู้แทนพิเศษได้กล่าวสักครู่ว่า ปัญหาภาคใต้จะคลี่คลายโดยสันติวิธีและก็โดยการมีส่วนร่วม คำถามว่าปัญหาจริงๆเกิดจากอะไรน่าจะสองส่วนหลัก ส่วนที่หนึ่งก็คืออาจจะเป็นความรู้สึกว่าในพื้นที่อาจจะมีความไม่เท่าเทียมกันหรืออาจจะใช้กับว่าความได้อาชีพ ซึ่งอันนี้รัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการต้องเร่งคลี่คลายแก้ปัญหา พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีที่สุด มันจะยกระดับขึ้นมาก็เป็นส่วนสำคัญ แต่ส่วนที่สองก็คือ ความเข้าใจว่าเรานั้นเป็นพลเมืองเป็นชาติเดียวกัน เป็นพวกเดียวกันมีความสำคัญที่สุด เราไม่ได้เป็นคนละพวก ไม่ได้เป็นคนชาติมามีความแตกแยกต่อกัน เพราะฉะนั้นกลไกที่จะสร้างความเข้าใจได้ดีที่สุด ก็คือในสถาบันการศึกษา ให้ความรู้ที่ถูกต้องให้ชุดความจริงที่ถูกต้องก็เลยเป็นเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการวันนี้เกิดขึ้น 8 มหาวิทยาลัยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และ 7 องค์กรร่วมมือกัน ลูกหลานเยาวชน เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในภายภาคหน้าครับ
เห็นว่าก่อนหน้านี้ก็มีการดำเนินการอยู่แล้ว
เมื่อก่อนระดับหนึ่งครับเป็น 5 สถาบัน หลังนั้นขยับขึ้นไปเป็น 8 สถาบัน และ 7 หน่วยงานของกระทรวงศึกษากับกระทรวงอุดมศึกษากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 และ หน่วยสุดท้ายคือศูนย์ในการบริหารจังหวัดชายแดนภาคสามารถและเต็มกำลังภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ค่ะที่ผ่านมาก็แสดงว่ามีการผลตอบรับในส่วนของการแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดยังไงบ้าง
ผมคิดว่าน่าจะถูกทาง
เรื่องของวิชาการ
เพราะว่าการที่ให้ความรู้ความเข้าใจสถาบันการศึกษาซึ่งเป็นคลังแห่งปัญญา น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดนะครับว่ามุสลิมเป็นพุทธอะไรเขาร่วมมือทางวิชาการ ก็ค้นหาความจริงต่างๆที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราก็คือพวกเดียวกันทั้งนั้น ไม่ใช่ใครที่ไหน อยู่ร่วมกันอย่างสันติในภายภาคหน้า ก็เลยเดินมาระยะเวลาหนึ่งวันนี้ก็คิดว่าถูกทางการขยายตัวในพื้นที่นี้ก็เลยกว้างขึ้น 8 สถาบันกับ 7 องค์กรเราหวังว่านี่คือเราจะเห็นแสงสว่างในอนาคตอันใกล้ครับ